สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC นะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง โชคดีมีชัยรวยๆเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันที่ support เป็นกำลังใจกันในทุกๆ คลิปในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะนะครับ <coughs> สักครู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 3 นะครับก่อนที่จะวันที่ 3ไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันเลื่อนมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ อ่านคำเตือนก่อนให้ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทุกคนทุกท่านไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะ <coughs> คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลครับประจำที่3นะครับ มา แล้วดูวันที่2ออกดีนะครับที่ผมหยุดนะครับ ออกแต่5665นะครับ นี่คือวันที่ 3อันนี้ 76 นะครับ <coughs> ก็ เรียบร้อย นะครับ ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนกัน วันที่ 3 <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในปี 67 นะครับและปีต่อๆไปกราบขอบพระคุณที่สนับสนุน support เป็นกำลังใจนะครับจนมาถึงจุดนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับสมาชิก บางวันก็ อาจจะลืมโพสต์หรืออาจจะโพสต์ช้าเนาะนะครับไม่ว่ากันมันไม่เกี่ยวกับการที่ว่า จะได้โชคดีต่อเนื่องมันไม่เกี่ยวหรอกครับ จริงๆครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปี้ยงป้างทุกวันเป็นไปไม่ได้จะมาทุกวันนะครับและเป็นไปไม่ได้ที่จะโชคดีทุกวันนะครับฉะนั้นนะครับถ้าหลีกเลี่ยงจากการโชคดีคือเราอย่าเสี่ยงมันทุกวันเราอย่าทุกวันนะครับขอให้โชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ